สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน พบกับรายการ ข่าวพลังไทยนิวทีวีออนไลน์และก็ทันข่าวการเมืองทีวีออนไลน์ครับกับผมนายวินัยศรีเริงนายกสมาคมหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชนวันนี้เราจะนำเสนอบุคคล ที่เป็นบุคคลที่เสียสละที่จะเป็นผู้อาสารับใช้ประชาชนในเขตพื้นที่เขต 7นะครับซึ่งเป็นเขตที่เป็นพื้นที่หาเสียงที่ดุเดือดและก็ดุดันมากเลยนะครับเป็นพื้นที่ที่มีการแข่งขันการหาเสียงกัน โดยเฉพาะการใช้ประชานิยมระดมทุนอย่างมากมายวันนี้ในฐานะของสื่อมวลชนโคราช ได้ตัดสินใจลงไปหาบุคคลคนหนึ่งในพื้นที่ ที่ลือกระซัดไปทั่วในเขตพื้นที่ที่มีอดีตนักการเมืองนะครับซึ่งข่าวชื่อฉาวมากมายดังนั้นวันนี้นะครับซึ่งการแข่งขันวันนี้จะเป็นการเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคม ซึ่งเป็นการแข่งขันของสมาชิกผู้แทนราษฎรนั่นคือสสนั่นเอง ดังนั้นวันนี้อยากจะแนะนำนะครับบุคคลที่เป็นคนรุ่นใหม่ นะครับซึ่งเราได้ไปพบแล้วก็เห็นปู่ย่าตายายมากมาย นะครับคนเฒ่าคนแก่มาฟังกับหนุ่มผู้นี้นะครับพูดชัดแจ๋วพูดชัดเจนแล้วก็มีการที่ให้การสัมภาษณ์ในการที่เข้าไปพบปะในการที่แสดง วิสัยทัศน์ ในการที่เข้ามามีบทบาทนักการเมืองรุ่นใหม่นะครับนั่นก็คือนายสหรัฐ ชัยพัฒนปรีดากุล สหรัฐชัยพัฒนปรีดากุลนะครับหมายเลข 9นะครับเขต 7 พรรคภูมิใจไทย พูดแล้วทำนี่คือสโลแกน ดังนั้นวันนี้ถือเป็นน่ายินดีอย่างยิ่งนะครับซึ่งผมได้ลงพื้นที่แล้วก็สอบถาม จากชาวบ้านหลายๆบ้านนะครับเอิ่มระอากับเรื่องของนักการเมือง ที่ใช้อำนาจหรืออะไรสิ่งต่างๆซึ่งเราจะไม่ต้องกล่าวนะครับว่าเป็นใคร ดังนั้นวันนี้ผมในฐานะเป็นสมาคมที่เป็นสื่อที่อยากจะ เจาะหาคนที่เป็นวิสัยทัศน์ดีและก็คนรุ่นใหม่พอก็ได้พบนะครับก็เลยไปสัมภาษณ์กับ ท่าน นายสหรัฐ ชัยพัฒนปรีดากุลหมายเลข 9 เขต 7 นั่นก็คือเขตอำเภอโนนแดงประทายลำตะเมนชัยเมืองยาง ซึ่งเป็นเขตที่กว้างนะครับแล้วก็มีการแข่งขัน ซึ่งผมก็เข้าไปพบปะในหมู่บ้านต่างๆซึ่งก็ได้รับการสนใจในการปราศัยของนายสหรัฐ ชัยพัฒนปรีดากุลหนุ่มไฟแรง ซึ่งก่อนหน้านั้นได้ไปลงพรรคใหญ่พรรคหนึ่งนะครับก็เลยถูกถีบออกมาเพราะว่าเป็นคนจนไม่มีทุน ก็เลยถือว่า ก็ตัดสินใจยังต่อสู้ในการที่อยากจะเป็นผู้อาสารับใช้บ้านเกิด ในเขตพื้นที่ นะครับซึ่งก็เป็นการที่จะให้ขอเวลานะครับตัดสินใจในการที่มาลงสสเขต 7นะครับได้รับเบอร์ 9 ก็ฝากไว้นะครับพี่น้องชาวอำเภอโนนแดงประทาย เมืองยางและก็ลำตะเมนชัย ท่านต้องสนใจในการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงด้วยจิตใจอย่าให้ใครมาจูงจมูกเราได้นะครับก็บอกว่าการซื้อเสียงเนี่ยมันมีการโทษประหารแต่เพียงแต่เราจับไม่ได้นะครับเพราะคนที่มีอำนาจดังนั้นหากจะมีอะไรแล้วแต่เมื่อจับได้ทางกกต.ก็มีรางวัลให้นะครับ มีรางวัลให้1 ล้านบาท ดังนั้นหากขั้นใดที่ได้รับแล้วนะครับไม่อยากจะทำคุณบาปรับแล้ว ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้ารับแล้วไปลงนั่นคือบาปนะครับฝากไว้พี่น้องนะครับเราต้องตัดสินใจในการใช้จิตของเรานะครับรู้ว่าเรามีจิตสำนึกอย่างไรที่จะตัดสินใจลงคะแนนคนนั้นคนนั้นนะครับก็ฝากด้วยนะครับว่าท่านได้แล้วก็ยินดีแต่ถ้าได้แล้วไปลงเป็นการบาปนะครับเหมือนท่านหลวงพ่อคูณได้กล่าวไว้นะครับวันนี้ผมอยากจะให้ท่านนะครับได้รับนโยบายของพรรคภูมิใจไทยเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะพรรคใน3 ปีนะครับลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้นะครับรักษามะเร็งฟอกไตนะครับเพิ่มค่าตอบแทนอสม 2,000 บาทโอ้สโลแกนเขาเยอะจริงๆแล้วประกันชีวิตคน60 ปีขึ้นไปตายก็ได้ 100,000 บาท กู้ก็ได้ 20,000 บาท นี่คือนโยบายของพรรคภูมิใจไทยนะครับก็ฝากไว้ในนามสื่อนะครับอยากจะหาคนที่มีคนรุ่นใหม่วิสัยทัศน์ดีกล้าเปิดเผยกล้าแสดงนะครับก็ขอฝากพี่น้องชาวเขตพื้นที่ที่เราอยากจะฝากว่าคนไหนที่เป็นคนดีรับใช้จริงนะครับได้พบปะใกล้ชิดประชาชนจริงนะครับก็ขอให้ท่านพิจารณานะครับวันนี้ในฐานะสมาคมสื่อพิมพ์สื่อสารประชาชนแล้วก็บก.ข่าวพลังไทยนิวทันข่าวการเมืองนิวออนไลน์ทีวีก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับพบกับ กิจกรรมและการปราศัยของท่านนายสหรัฐใจเลยนะครับดูแล้วน่าปลื้มใจอย่างยิ่งนะครับสวัสดีครับ
สสคนใหม่ อันนี้เพิ่นก็สร้างอันนี้เพิ่นก็เฮ็ด แล้วเขาถึงได้เบิดอยู่กับพี่กับน้องพี่น้องครับถ้าผมมีโอกาสสมัยนี้มีโอกาสได้รับใช้พี่น้องผมบอกพี่น้องเลยนะครับสมัยหน้ากับสารัฐที่เก่าสมัยต่อไปกับผมที่เก่าสมัยไหนจะสั่งไม่มีคนยกเลิกสารัฐได้แม่นไหมพี่น้อง คันเฮ็ดดี ผมบอกกับพี่กับน้องเลยครับ คันเฮ็ดบ่ดีตั้งแต่เขาก็อยากเปลี่ยน มาขีดตัวพี่น้องไม่ได้ดอก มาบอกพี่น้องไม่ได้ดอก พี่น้องอำเภอประทาย กินปลา โกหกไม่ได้ ไอ้คำว่าโกหกคำว่าตอแหลเลิกใช้กับคนปักทายไม่ได้ ได้คำว่าอะไร เมื่อนี้ผมเข้ามาผมกล้าเว่า ต่อครับ เป็นอย่างต้องคอยเว่าต่อ คันเว่าต่อไปผู้หนึ่ง มันจะไปสองสามคนสี่หาคนยังรวดเร็วครับ โอ้อันนี้เบอร์เก่าไม่ลิ น้ำมันมีหลอดที หาหลอดให้เพิ่นเด้อ เดี๋ยวผมมาเช็คทั้งพี่จักหน่อยก่อน มาเช็คทั้งพี่จักหน่อยก่อน เอาทั้งใดดีเนาะนั่นเห็นว่าลูกมึงจะมาหากูได้พะนะกู บ่ถีกไหมมาใดเด้ แม่ เขานี่เนาะ เหลือมึงใส่มึงฝามึงยกกูยกคันมึงบ่ยกกูกับบ่ยกไป อ้าวผู้ใดเป็นหนี้นายกมา บ่ต้องอาย ยกสูงๆเนี่ย ผู้ลังคนยกสองมือครับ ทั้งนอกระบบทั้งในระบบ เป็นหนี้เป็นหนี้นี่ทุกข์บ่ ลำบากใจบ่ แต่ว่าตอนไปเอานี่ง่ายๆเนาะ แต่ว่าตอนใส่คืนนี่ยากยากเนาะ แต่นโยบายของพรรคภูมิใจไทยพี่น้องไม่รู้ไหมครับว่า เรามีนโยบายดีๆให้กับพี่น้องประชาชนก็คือการพักหนี้ ทำไมถึงต้องมีการพักหนี้ด้วยเศรษฐกิจที่ผ่านมา 7-8 ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะในเรื่องของสภาวะโควิด พี่น้องมีผลกระทบ แล้วผู้รับผลกระทบคือพี่น้องเต็มๆครับบางคนจะทำธุรกิจทำกิจการ ปรากฏว่า ไปหยิบหนี้กู้หนี้ยืมสินมาแล้วกลายเป็นส่งไม่ได้
ยังมีชีวิตในตอนนี้ หากว่าเรามีลมหายใจอย่าสิ้นหวัง หากว่าเรายังมีพลังอย่าหยุดยั้ง ก้าวเดิน ต่อไป หนึ่งชีวิตที่เราต้องเจอความพ่ายแพ้ มีกี่ครั้งที่คิดว่าเราสู้ไม่ไหว แต่สุดท้ายพวกเราก็ต้องเดินต่อไป จะหนักแค่ไหนขอให้ตั้งใจสู้กับมัน หากคุณล้มก็ขอให้คุณลุกขึ้นยืน อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน ต้องอดต้องทนเพื่อคนที่รออยู่ข้างหลัง